ซื้อหนึ่งแถมซื้อหนึ่งแถมวันนี้นะคะคุณซื้อแค่หนึ่งเดี๋ยวไข่มุกแถมเพิ่มมาอีก7รายการตามนี้เลย
ครับ
อันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นโปรแบบว่า ดับร้อนดับร้อนจัดมาให้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะใครยังไม่มีกล้องติดบ้านไข่มุกให้ไปเลย IP Spin Outdoor ตัวนี้นะคะเป็นกล้องติดบ้านที่หมุนได้แล้วก็ให้ภาพสีตลอด
นี่
24 ชั่วโมงเลย
จ้า
คุณจะเอาไปติดนอกบ้านก็ได้เพราะว่าเขานะคะ กันแดด กันน้ำทนกับทุกสภาพอากาศเลย หรือว่าจะใช้ในบ้านก็ได้ และถ้าเกิดว่าคุณนะคะใช้รุ่นนี้เนี่ยติดทั้งนอกบ้าน และในบ้านปุ๊บคุณจะสามารถดูพร้อมกันได้ไงดูนอกบ้านก็ได้ ดูในบ้านก็ได้ พร้อมกันไปเลย4จอ
นี
นี่
่
แบบนี้เลย รุ่นนี้นะคะเขามีโหมด standalone ด้วย ต่อให้คุณไม่มีเน็ตเนี่ยคุณก็สามารถดูได้ แต่มีสองเสาสัญญาณแรง เพราะฉะนั้นถ้ามีเน็ตดูออนไลน์ได้ทั่วโลก 24 ชั่วโมงไปเลย
24 ชั่วโมงไปเลย
กล้องตัวหนึ่งนะคะสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยได้หลายเครื่องเลย และสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของคุณหนึ่งเครื่องก็สามารถเชื่อมต่อกับกล้องตัวนี้นะคะ
จ้า
ได้แบบหลายตัวไปเลย
จ้า
รวมถึงนะคะกล้องตัวนี้ค่ะมีอินฟราเรด 12 ดวง และนอกจากนี้แล้วมี LED อีก 16 ดวงให้ภาพสี
จ้า
24 ชั่วโมงไปเลยกล้องทั่วไปอ่ะ
ไปเลยจ้า
กล้องทั่วไปอะให้แค่ขาวดำแต่เราให้ภาพสีคุณค่ะ
ครับ จ้า
รวมถึงนะคะเขาสามารถหมุนตามโจรได้ แล้วก็มีการแจ้งเตือนนะคะเวลาที่มันเกิดเหตุแบบว่าจับภาพอะไรได้ปุ๊บอะเขาจะส่งสัญญาณมาให้เราทันที และคุณนะคะก็สามารถกดดูได้เลยด้วย ซึ่งเวลาที่คุณเนี่ยเป็นสีจออยู่แบบเนี้ยคุณก็สามารถขยับกล้องได้เลยนะ
ไหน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 ดูหน่อย
อ่ะสมมติตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถใช่ปะเนี่ยหมุนตรงนี้ได้เลย หมุนจากหน้าจอรวมแบบนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นซูมนะคะ ในหน้าจอรวมแบบนี้ก็ได้
ได้ครับครับผม
และวันนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าซื้อหนึ่งได้อีก7อย่างมีอะไรกันบ้างมาดูค่ะอย่างแรกัเลยนี่เลย
คร บ
ชุดไฟ combo
จ้า
ไฟตัวเนี้ยมีแบตเตอรี่ในตัว 6,000 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นนะคะ
จ้า
คุณสามารถไปชาร์จสมาร์ทโฟนก็ได้ คุณใช้ไฟจากเขาก็ได้เนี่ย ไฟกันยุง 1 ไฟสปอตไลท์ 1 ไฟพุ่ง 1 มีไฟให้คุณเลือกถึง 3 แบบเลย
ครับ
และแบตเขาถึงไงแบตเขาเยอะแบตเขาถึงเพราะฉะนั้นนะคะ คุณสามารถใช้หัวชาร์จ 5 สายแบบเนี้ยกับเขาได้เลย และเราก็มีนะคะเป็นไฟ LED 3 ดวงอันเนี้ยแถมไปให้ด้วย ใช้คู่กันแบบนี้ได้เลย
ครับผม
ชุดไฟ combo ตัวนี้สามารถชาร์จแบตนะคะ กับไฟบ้านก็ได้ หรือว่าจะเป็นนี่จากแผงโซลาร์เซลล์ที่เราให้ไปก็ได้ ไฟธรรมชาติแบบนี้ใช้ได้เลยชาร์จง่ายมาก แต่ยังไม่พอค่ะ
ยังไม่พอ
ให้อีกนี้เลยกับพัดลมตั้งโต๊ะซึ่งตัวนี้ไม่ใช่พัดลมธรรมดาดูนะ แบบ1แบบ2และแบบ3 โอ้โห
นี่
ให้ของดีมากแบบเลิศมากเลย ทั้งหมดเนี้ยบอกเลยนะปกติแล้วแบบ 3,000 กว่าบาทเราไม่ขาย
ไม่ขาย
คลิปนี้เราขายเพียง 1,290 บาท และโปรโมชั่นนี้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศด้วยจ้า สนใจ CF มาเลยค่ะ จองเข้ามาเลย